คู่ที่2ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจ1อุบลศิษย์เชฟบุญธรรมฝ่ายน้ำเงินเจอกับฟ้าเป็น1พอหลักบุญฝ่ายแดงครับรูปเกมเนี่ยแน่นอนครับเอาน้องต่อประมาณสัก 5-4 ครับเอาน้องต่อ 5-4 เอาน้องต่อ 11-8 ในช่วงต้นๆนะครับเพราะว่าสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบ Sor phattanachai ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai อัปเดตผลมวยศึกจ้าวมวยไทยนะครับมีไฮไลท์และก็ผลมวยรูปเกมมาฝากนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกสนานแหละครับมาดูคู่ที่1ครับฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนฝ่ายแดงเจอกับชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ครับมวยคู่นี้จบเพียงยก4เท่านั้นนะครับราคาเริ่มต้นแน่นอนครับตั้งฉัตรเพชรต่อก็ประมาณสัก 3-1 4-1 5-1 ครับแล้วก็มาได้นับก่อนนี้ก็บอกว่าเป็นต่อแพงๆยาวๆเลยครับแต่ว่าก็ได้ลุ้นได้เสียวครับดูครับชาติมังกรไล่ต่อยหมัดไล่บี้ครับต่อยหมัดเนี่ยต่อยท้องต่อยหน้าได้ลุ้นเลยนะครับนี่ครับจิ้มท้องไป นี่ครับซ้ายขวาครับบนสลับล่างล่างสลับบนเดินเข้าหามีแข้งมาก็ไม่กลัวครับเพราะว่ามวยจังหวะนี้ก็ต้องเดินต้องสู้แล้วครับดูครับมาไอ้ตีท้องไปปักศอกขึ้นมาครับ ชาติมังกรอะไรยังไง ลุยมาครับลุยต่อยท้องต่อยหน้า นี่ครับปักศอกมาเริ่มมีสัญญาณอันตรายแล้วนะครับว่ารอบวกศอกครับนี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูภาพสโลว์ภาพช้าๆชัดๆครับ พยายามจะออกหมัดนะครับจิ้มท้องก่อนแล้วก็จะขึ้นบนครับ ดูครับศอกนี้ไม่โดนครับหลังจากนั้นก็จิ้มท้องไปหนึ่งที่แล้วก็จะขึ้นบนก็โดนปักไปเลยครับศอกขวาครับ จบเกมก็เรียบร้อยครับฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนชนะน็อกยกที่4ครับชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ราคาสุดท้ายเล่นกันที่แดงต่อ 21 ครับคู่ที่2ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจ1อุบลศิษย์เชฟบุญธรรมฝ่ายน้ำเงินเจอกับฟ้าเป็น1พอหลักบุญฝ่ายแดงครับรูปเกมเนี่ยแน่นอนครับเอาน้องต่อประมาณสัก 5-4 ครับเอาน้องต่อ 5-4 เอาน้องต่อ 11-8 ในช่วงต้นๆนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของรูปร่างและก็น้ำหนักที่เป็นต่อแล้วครับชกมาเรื่อยๆช่วงยกที่3นะครับราคามาที่เสมอแดงครับแล้วก็มาแดงต่อ 3-2 ดูครับเดินเข้าหาเดินสู้ครับวงในก็สู้อุ้มตีได้นะครับต้องบอกว่า1อุบลเนี่ยก็เริ่มจะงานหนักแล้วครับต้องเดินเข้าหารุ่นพี่ครับเพราะรุ่นพี่ถอยออกมาแล้วก็ทำแล้วก็ถีบแล้วก็โชว์ความเก๋าครับดูครับ หลังจากนั้นนะครับหมดยก3เนี่ยแดงเป็นต่อประมาณสัก 2-1 ครับยก4ก็มาเป็นต่อประมาณสักแพงๆนะแดงต่อประมาณสัก 11 ครับก็ถือว่าพลิกเล็กๆเหมือนกันมวยคู่นี้ดูเกมไปครับ แลกเข่ากันคนละดอกคนละทีครับได้จิ้มครับแล้วก็มีแข้งครับดึงมายังไงแข้งขวาไป นี่ครับแข้งขวาคืนครับ หลังจากนั้นครับราคากลับมาครับเพราะว่าความยาวของไอ้น้องเนี่ยมันทำแล้วมันเห็นครับเรทกลับมาที่น้ำเงินต่อ 2-1 ครับน้ำเงินต่อ 2-1 มีเสมอเงินแล้วก็ร้องเล่นกันไปเรื่อยครับ หมดยก4เนี่ยราคาน้ำเงินเป็นต่อ 4-1 ครับ ดูครับเกมครับแข้งซ้ายยาวๆครับหลังจากนั้นก็เป็นเกมของน้ำเงินแล้วครับ อาศัยจังหวะความยาวครับหลังจากนั้นก็ยก5ออกมาทุมนะครับมาคุมจังหวะนะครับไม่เข้ารอใช้ความยาวนะครับรอดักรอโต้รอสวนครับราคาสุดท้ายก็คือ31จบเกมฟ้าเป็น1พอหลักบุญแพ้คะแนน1อุบลศิษย์เชฟบุญธรรมไปครับ ปากบางขาข้าวครับเจอกับปราบศึกสีโอปอมวยคู่นี้ก็ตอนเช้าๆก็ลดกันคนละนิดคนละหน่อยครับส่วนปราบศึกเนี่ยแทบจะไม่ได้ลดเลยนะครับเพราะว่ามาเกินอยู่จุด2นะครับปฏักเทพเองเนี่ยมาเกินประมาณปอนด์นิดๆครับแล้วก็วิ่งครึ่งชั่วโมงก็ผ่านสบายครับดูครับนี่ครับแข้งซ้ายแข้งขวาเนี่ยมีกันครบแล้วก็มวยคู่นี้นะครับต้องบอกว่าในช่วงต้นๆก็ไม่ได้อะไรมากมายครับเรทเปิดมานะก็น้ำเงินต่อ19หลังจากนั้นพอเสมอแดงมาก็ข้ามแดงมาเลยครับเรทคู่ขี้สูสีข้ามไปข้ามมาครับราคาสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่แดงเลยครับเพราะว่าน้ำเงินไล่ได้ไล่ไม่จนครับจบเกมปฏักเทพปากบางกะเข้าชนะไปคู่ที่4นะครับเพชรสมหมายสสมหมายเจอกับอิทธิพลสิงห์มาวินครับเกมคู่นี้ต้องบอกว่าเรทราคาช่วงต้นนะครับแดงต่อ 2-1 ครับแดงต่อ 2-1 แดงต่อ 3-2 ช่วงเช้าๆนะครับเพชรสมหมายมาเกินจุด4ครับลดจุด4ส่วนอิทธิพลมาเกิน 1.6 นะครับแต่ว่าอิทธิพลเองนะลดไม่ลงนะครับลดไม่ลงตอนแรกอ่ะเพชรสมหมายต่อน้ำหนักให้1ปอนด์เป็นนั้นว่านะครับก่อนจะชกนะครับจริงๆแล้วเพชรสมหมายก็ได้ต่อให้ 1.4 ครับแล้วก็รูปเกมก็อย่างที่เห็นครับคู่ขี้สูสีนะครับในช่วงต้นๆครับ ยก2เนี่ยแดงต่อ 11-8 ครับหมดยก2ราคามาเสมอแดงครับโอ้โห ทันต่อก็ต้องบอกว่ามีเสียวแล้วครับเพราะว่าได้ข้อมูลบอกว่าอิทธิพลลดเหนื่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มานะครับดูครับสู้เหมือนจะสูสีมันจะสู้ได้นะครับ ยกที่4ก็คือจุดเปลี่ยนของเกมแล้วครับถอยออกมาดักจังหวะแล้วก็เป็นต่อแพงๆเลยครับสำหรับเพชรสมหมายสสมหมายหลังจากนั้นก็ชนะไปและนี่คือสรุปผลมวยนะครับศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ครับผิดพลาดประการใดนะครับวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยหากเพื่อนๆชอบใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยถ้าชอบมากๆนะครับก็กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเราเอาเป็นว่าพอกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสุภูสุคนครับ